Gold jewelry shining so bright. Strawberry champagne on us. Lucky for you, that's what I
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะคลิปนี้ก็กลับมาพบกับเน็ตอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะจะมาแกะพัสดุกันค่ะจากร้าน Japanusshop นั่นเองนะคะโอเคก็เน็ตสั่งไปทั้งหมด2พัสดุนะเดี๋ยวเรามาดูพัสดุแรกกันก่อนนะคะ1 2 3โอ้ยนี่นะคะ ก็จะเป็นคุกกี้ของคาเฟ่ดีเอ็นนะคะชอบมากเลยอ่ะมันดูเหมือนจริงมาก มีความเป็นกระดาษด้านในแล้วมันเหมือนจริงมากเลยนะ โอ้มันบางมากค่ะทุกคน บางมากจริงๆนี่นะคะเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยนะคะอันนี้ดึงออกมาได้ด้วยเป็นกระดาษแผ่นรองนะคะนี่นะคะจะเป็นแท็กแล้วก็ตัวไอ้นี่มันไอตัวสักอย่าง สวยอะแต่ว่ากลิ่นมันเคมีมากเลยอะ อันนี้ลายเส้นนะคะ เอ้ยชอบชอบชอบ ก็เดี๋ยวเราไปดูพัสดุต่อมากันเลยนะคะนี่เลยให้ทายว่ามันคืออะไร
อะไรอ่ะ
เป็นของไอบูม
โคอาล่ามาร์
ผิด เฉลย
ส้มแน่นอน
เมื่อวานนี้มีส้มครบแล้วพอ กลิ่นหอมออกมาเลย
กินอะไรบอกก่อน
ไม่บอกกลิ่นอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันเปิดกันเลยนะคะเราจะไม่บีบในแพ็กเกจเดี๋ยวแพ็กเกจยับนะคะ โอ้ยเฉลยนะคะมันก็คือปังลีไอบูมนั่นเองนะคะ นุ่มกว่าปังกลมอีกอะ
โอ้ยมีการสั่งแล้วไม่ยอมชวน
นี่นะคะ Oh my god ดูความเป็น texture ขนมปังของมันสวยมาก โอ้ยอมใจ โอเคค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการแกะพัสดุจากร้าน Japanusshop นะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ไปแล้วค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะ
ใครคะ
รู้ป่ะวันนี้ใส่หูฟังอยู่อะ เสียบอยู่เนี่ยคนก็จะไม่ได้ยิน
ทำไม
I got a condo in Manhattan. Baby girl, what's happening? You and your ass invited, so gonna get.